สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำกับดักมดคันไฟนะครับ เพราะว่ามดคันไฟครับ เวลากัดแล้วนะครับ เราก็จะปวดแสบปวดร้อนนะครับ ก็ชอบอยู่ตาม พืชผักสวนครัวหรือต้นไม้ครับที่เราปลูกไว้นะครับเขาก็จะ ชอบไปอยู่แล้วก็ กัดนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำกับดักกันง่ายๆนะครับ อุปกรณ์เราก็จะมีแค่ ขวดเปล่าแล้วเป็นขวดน้ำหรือจะเป็นขวดน้ำอัดลมก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราจะใช้เหยื่อดักนะครับ นี่ครับก็คือน้ำมันพืชเก่านะครับ ที่เราใช้แล้วที่เราเก็บไว้นะครับ อย่าทิ้งนะครับ เราจะเก็บใส่ขวดไว้ขายแล้วก็เอามาดัก มดคันไฟได้นะครับ เราก็จะเอา น้ำมันพืชนะครับ เทเข้าไปในขวดนี้นะครับ นี่ครับเราก็ใส่น้ำมันพืชประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ตะแคงขวดนะครับ หมุนขวดนะครับ เพื่อให้น้ำมันพืชได้เปียก บริเวณรอบขวดให้หมดนะครับ จากนั้นเราก็จะไปวางไว้ตรงที่มีมดนะครับ เดี๋ยวมดเขาก็จะ มากินนะครับ แล้วก็ตกลงไปนะครับ แล้ว น้ำมันพืชก็ลื่นนะครับ มดเขาก็ออกไปได้แล้วเขาก็ตายในที่สุดนะครับ นี่นะครับ การวางครับเราก็จะวางให้ปากขวดนะครับ อยู่กับก้อนหินนะครับ เพื่อที่จะให้มด ได้เดินไต่ลงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้มดคันไฟเริ่มลงมาแล้วนะครับ แนะนำเป็นน้ำมันพืชเก่านะครับ ที่เราใช้ทอดอาหารนะครับ เพราะว่าจะมีกลิ่นของอาหารนะครับ ทำให้เป็นตัวล่อมด คันไฟเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับแล้วค่อยมาดูกันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้มดคันไฟนะครับ ก็ เริ่มทยอยมากันเยอะแล้วนะครับ เพราะเขาได้กลิ่น ของน้ำมันนะครับ ส่วนหนึ่งก็เข้าไปในขวดแล้วนะครับ นี่ครับเป็นวิธีง่าย ๆนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากครับ เพียงใช้น้ำมันพืชเก่าที่เราใช้ทอดอาหารนะครับ ก็จะเห็นว่ามดเข้ามาครับ ส่วนหนึ่งนะครับก็เข้าไปตายข้างในแล้วนะครับ ก็เห็นว่าเขาจมน้ำมันแล้วนะครับ ครับก็เขาก็ทยอยมากันนะครับ เดี๋ยว ก็จะตายยกลังเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อหลายท่านนะครับ ถ้าชอบนะครับก็กดติดตามครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ